อย่างที่เราทราบกันดีว่าจีนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกไปแล้วนะครับทั้งทางการทหารก็ไม่มีใครกล้าเล่นกับจีน ทั้งทางภาคธุรกิจตอนนี้ก็เป็นประเทศที่มี Market Cap หรือว่า Size ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกรองแค่จากสหรัฐ แล้วจีนก็ยังคงโตขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งในเรื่องของการส่งออกนะครับสินค้าแทบจะทุกประเภทเลย จีนเนี่ยเกินดุล ทั่วทั้งโลก แล้วก็มีเรียกว่าบัญชีเดินสะพัดที่เกินดุลในระดับมหาศาลจนทั่วทั้งโลกเริ่มกังวล คู่ค้าเริ่มหนักใจ ไม่ว่าจะค้าขายยังไงกับจีนก็ไม่มีทางเอาชนะจีนได้ จีนจะเกินดุลประเทศนั้นตลอด ล่าสุดนะครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศอย่าง IMF ถึงขั้นออกมาเตือนจีนว่าถ้าจีนยังคงดำเนินนโยบายแบบนี้ในอนาคตมันจะส่งผลเสียมากกว่า เพราะบรรดาคู่ค้าก็จะพยายามหาทางมานะครับเพื่อจะลดการขาดดุลเหล่านี้ แล้วก็อาจจะมีการแบนสินค้าหรือขึ้นภาษีสินค้าจีนบางอย่างก็เป็นไปได้ รวมถึงจีนเองอาจควรจะปรับนโยบายไปเร่งการบริโภคภายในประเทศมากกว่า ซึ่งดูเหมือนสีจิ้นผิงเขาก็จะมาแนวทางนั้นนะลองดูข้อมูลนี้ครับ คือรายงานประจำปีของ IMF ที่ออกมาเนี่ยมีการกล่าวโจมตีจีนอยู่ค่อนข้างจะเยอะ แต่หลายคนบอกมันก็ดูเหมือนเป็นสงครามน้ำลายมากกว่า จริงๆแล้ว IMF ไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรจะไปยุ่งกับจีนอยู่แล้ว IMF ก็พยายามวิเคราะห์กันไปเหมือนที่วิเคราะห์ทุกประเทศ ไทยเราก็โดนประจำนะครับ แต่ที่พี่ใหญ่จีนโดนล่าสุดเนี่ย คือต้องใช้คำว่าโดนค่อนข้างแรงและก็ตรงที่สุดครั้งหนึ่ง เพราะว่า IMF เนี่ยมีการเตือนนโยบายเศรษฐกิจของจีน แล้วก็ใช้คำว่าความไม่สมดุลภายนอกหรือว่า external imbalances เนี่ยหลายครั้งนะครับเขาบอกว่ามากกว่า 10 ครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนระดับสีแดงทีเดียว IMF จะชี้เป้าว่าดุลบัญชีเดินสะพัดของจีนเกินดุลมหาศาลในปีที่ผ่านมา 2025 คือเกินดุลไปถึง 3.3% ของ GDP สูงกว่าที่เคยคาดการไว้ถึงเท่าตัว เดิมเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณสัก 1.5 แต่นี่พอล่อไป 3.3 เลย แล้วถ้าไปดูตัวเลขของ Bloomberg คำนวณออกมา Bloomberg บอกตัวเลขจริงๆ อาจจะโหดกว่านั้น อาจจะทะลุไปถึง 3.7%ก็ได้ ถามว่าตัวเลขนี้มันน่าตกใจยังไงครับ ตัวเลขที่มันน่าตกใจเพราะว่าพอไปดูในส่วนของการเกินดุลการค้าสินค้า จีนเนี่ยทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่มีการเก็บสถิติมาก็คือ ปีที่ผ่านมาจริงๆเราเคยเล่าไปแล้วล่ะผมจำได้ จีนเกินดุลนะครับประเทศทั่วโลกรวมกันเนี่ยกว่า 1.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับพูดง่ายๆว่าจีนผลิตของออกมาขายทั้งโลกมากกว่าที่ตัวเองซื้อจากโลก มหาศาลจนน่ากลัว 1.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับนั่นคือการเกินดุลที่มากกว่างบประมาณประเทศไทยกี่ปี ลองคำนวณเอาเองนะครับน่าจะเป็นหลัก10 ปี คำถามก็คือทำไมจีนถึงต้องส่งออกดุเดือดขนาดนี้ IMF ก็เลยออกมาอธิบายนะครับแบบอ้อมๆไม่อ้อมตรงไปตรงมา 2 ประเด็นเลยก็คือ 1 ค่าเงินหยวนน่ะจีนเนี่ยนะครับทำให้มันอ่อนเกินจริงครับ IMF ประเมินว่าค่าเงินหยวนตอนนี้ต่ำกว่าความเป็นจริงราวๆ 16% เมื่อปรับด้วยอัตราเงินเฟ้อแล้วมันไม่ควรจะต่ำขนาดนี้ การที่หยวนอ่อนแบบนี้ทำให้สินค้าจีนก็จะราคาถูกลงโดยอัตโนมัติในสายการตลาดทั่วโลก ไม่มีประเทศไหนสามารถแข่งขันกับจีนได้ ของผลิตเยอะก็ว่าถูกอยู่แล้ว ค่าเงินหยวนยังอ่อนอีก พูดง่ายๆว่าจีนเอาเปรียบสุดๆ ในมุมมองของ IMF และประเทศคู่ค้าต่างๆ 2 ก็คือเรื่องนโยบายอุตสาหกรรมที่ผ่านมาครับ จีนเนี่ยทุ่มเงินอุดหนุนภาคอุตสาหกรรมของตัวเองหนักมาก เรียกว่าหนักกว่าประเทศทั่วโลกเลย คิดเป็นต้นทุนทางการคลังเนี่ยสูงถึง 4% ของ GDP ในปี 2023 เทียบกับฝั่งสหภาพยุโรป ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นประเทศที่เจริญแล้วแล้วก็รวยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้เงินอุดหนุนเรื่องนี้ไม่ถึง 1.5% เห็นไหมครับ ความห่างชั้นมันเกินเท่าตัวอีก มันทำให้กำลังการผลิตของจีนเนี่ยมันล้นเกิน มัน over capacity แล้วสินค้าจีนก็ไหลทะลักท่วมตลาดโลก เสี่ยงจะโดนมาตรการตอบโต้ทางการค้าจากนานาชาติ เพราะมันเข้ามาในประเทศเขามากเกิน นักเศรษฐศาสตร์ Goldman Sachs ถึงกับเตือนว่าภายใน 3 ปีข้างหน้าการเกินดุลของจีน จะพุ่งไปแตะระดับเกือบ 1% ของ GDP โลก และจะเป็นสถิติสูงสุดเท่าที่โลกเคยบันทึกไว้ แต่เหรียญก็มี 2 ด้านนะครับ สาเหตุที่จีนต้องดิ้นรนส่งออกขนาดนี้เพราะว่าในบ้านหรือว่าภายในจีนเองก็กำลังประสบปัญหาเงินฝืดหรือว่า deflation โดยนะครับมันมีการเตือนในรายงานของ IMF เรื่องของเงินฝืดเนี่ยมากว่า 60 ครั้ง สะท้อนว่าคนจีนเองไม่ยอมใช้เงินครับ ไม่ได้บอกว่าคนจีนจนลงนะ แต่เขาเหมือนเก็บเงิน มันสะท้อนอุปสงค์ในประเทศที่อ่อนแอ demand การใช้จ่ายในประเทศมันลดลง แถมยังมีระเบิดเวลาเรื่องของหนี้สาธารณะ เพราะ IMF ประเมินว่าหนี้รวมของจีนนะครับจากรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยที่สร้างแบรนด์กันเหลือเกินใช้เงินกันเยอะเหลือเกิน สร้างหลายอย่างก็ล้มเหลวด้วยซ้ำนะครับมันเลยทำให้หนี้สาธารณะรวมของจีนเนี่ยมันไปแตะ 127% ของ GDP ในปี 2025 แล้วน่าจะทะลุ 135% ในปีนี้ นะครับดังนั้นจีนต้องไปแก้ปัญหาเรื่องหนี้รัฐบาลท้องถิ่น แล้วก็วิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่ยังแก้ไม่ตกว่าสุดท้ายรัฐบาลกลางจะอุ้มหรือไม่อุ้ม เพราะถ้าเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีบ้านร้าง มีคอนโดมิเนียมร้างนะครับที่สร้างมาแล้วขายไม่ได้อยู่แบบนี้ มันก็จะกระทบเป็นระยะยาว IMF ก็เลยเสนอทางเลือกกันว่ารัฐบาลปักกิ่งต้องเลิกเน้นปั๊มโรงงานเลิกเน้นผลิตออกมาเว่อร์ๆเกินแล้วนะ หันมาอัดฉีดเงินเข้าระบบ ให้คนในประเทศคุณใช้เงินแทน เอางบประมาณที่เคยอุ้ม นะครับ ในภาคการผลิตที่ล้นเหลือเนี่ยไปอุ้มโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างไม่เสร็จหรือสร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วมันขายไม่ได้จำเป็นต้องลดราคาเพื่อเรียกความเชื่อมั่นผู้บริโภคกลับมานะครับไม่งั้นเศรษฐกิจก็จะวนเป็นลูปนรกแบบนี้ไปเรื่อยๆ แน่นอนครับว่าจีนไม่สนหรอก no สน no care เขาก็มองว่าเขาก็มีวิธีการในการแก้ไขปัญหาของเขาเอง เขาไม่ได้ยอมรับข้อเสนอแล้วก็ไม่ได้ฟัง IMF ครับอย่างเจิ้นซินจางซึ่งเป็นตัวแทนของจีนนะครับใน IMF เนี่ยก็ตอบกลับทันทีว่าตัวเลขส่งออกที่โตระเบิดเนี่ยมันไม่ได้มาจากนะครับความพยายามที่ไม่สมดุลนะแต่มันมาจากนวัตกรรมและความสามารถในการแข่งขันของจีนต่างหาก มันมาจากเรื่องนี้ล้วนๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของการด้อยค่าค่าเงิน หรือว่านโยบายการค้าอื่นๆ เพราะเอาจริงๆแล้วสาเหตุที่ปีที่แล้วจีนเกินดุลสะพัดเยอะขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่านโยบายการค้าของสหรัฐเองนั่นแหละที่มาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับมาปรับนู่นปรับนี่ขึ้นภาษี ทำให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วโลก มันก็เลยเกิด front loading เพราะหลายคนกลัวว่ารับสินค้าจากจีนมาประกอบเสร็จจะส่งต่อไปขายสหรัฐ จะโดนภาษีก็เลยเร่งสั่งมากขึ้น จีนก็เลยเร่งส่งออกมากขึ้น front loading เหล่านี้เลยทำให้ตัวเลขมันพุ่งสูง สรุปในสรุปครับ ภาพรวม GDP จีนปีนี้ไม่ใช่ปีนี้สิ ปีที่แล้วสิ 2025 ยังโตได้ 5%ตามเป้า แต่สำหรับปีนี้ IMF มองว่าจะแผ่วลงเหลือประมาณ 4.5%ส่วนนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็มองโลกในแง่ดีว่ามันน่าจะอยู่ที่ 4.5 ถึง 5%แล้วเดี๋ยวการประชุมนะครับของพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน หรือว่ารัฐบาลจีนในเดือนหน้ารอดูสีจิ้นผิงออกมาประกาศนะครับว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายบางอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหาการส่งออกที่ล้นเกิน แล้วก็เงินฝืดภายในประเทศ รวมถึงท่ามกลางสมรภูมิการค้าที่เป็นสงคราม โลกน่าจะรุนแรงมากขึ้น ดูว่าในท้ายที่สุดแล้วจีนจะปรับตรงนี้ยังไง แต่ว่าปีที่แล้วถ้าจำกันได้สีจิ้นผิงก็วางนโยบายชาติ 5 ปีหลังจากนี้ว่าจะเน้นการบริโภคภายในประเทศมากยิ่งขึ้น ให้คนกลับมามีกำลังซื้อ แล้วก็มีความแข็งแกร่ง ไม่ให้เกิดภาวะเงินฝืด คือแก้เรื่องนี้ก่อน เพราะว่าที่ผ่านมานะครับจีนเนี่ยเรียกว่าเป็นโรงงานเป็นฐานการผลิตของโลกอยู่แล้วยังไงซะเรื่องนี้ก็คงจะไม่เปลี่ยนแปลงไปโดยทันทีนะครับก็เอาจริงโทษจีนไม่ได้นะเขาก็มาแนวนี้สักพักใหญ่ ๆ แล้ว เพียงแต่ทั่วโลกสู้เขาไม่ได้เอง เพราะว่านะครับกำลังคนไม่เพียงพอเทคโนโลยีพัฒนาไม่ทันจีน และไม่ได้วางแผนเรื่องของ rare earth ไว้ แต่จีนเขาวางแผนเรื่องนี้มายาวนาน เพราะฉะนั้นก็มุมหนึ่งไปว่าจีนไม่ได้ เหมือนเขาเก่งเขาส่งออกแหลก เราสู้เขาไม่ได้ แล้วเราก็ไปโทษเขาแบบนี้บางทีมันก็มุมหนึ่งหลายคนบอกก็ไม่ถูก แต่อะไรที่มันเยอะเกินไปแน่นอนนะครับในโลกทุนนิยม มันก็เสี่ยงต่อทั้งตัวเอง แล้วก็เพื่อนๆด้วย ก็ต้องบอกแบบนั้น ก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายจีนจะมีการปรับกลยุทธ์ยังไงไหมรอดูเดือนหน้า